มาดูวิธีการถ่ายหนังนะครับ จากเด็กล้างรถจะกลายเป็นพระเอกได้อย่างไรนะครับ มาดูนะครับ นี่คือ ปั๊มน้ำมันตราดาวนะครับ มีที่ล้างรถนะครับ เด็กที่ล้างรถแท็กซี่คันนี้แหละครับ สีส้มๆนะครับ ที่เช็ดๆอยู่แล้วก็ล้าง เด็กคนนี้แหละครับ โตไปจะเป็นพระเอกของเรื่องนะครับ ก็คือคุณ กรุงศรีวิไลนะครับ คอยดูนะครับ วิธีที่จะทำให้เด็กคนนี้โตเป็น กรุงศรีวิไลนั้นทำยังไงครับ นี่เทคที่หนึ่งนะครับ ล้างภายนอกเสร็จแล้วมาเช็ดภายใน ครับ เช็ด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 นะครับ จับพวงมาลัยนะครับ เช็ดพวงมาลัย แล้วมองไปนะครับ ที่หมวกโชเฟอร์แท็กซี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็อีกเทคหนึ่งนะครับ ก็เช็ดเหมือนเดิมนะครับ เด็กคนนี้นะครับ เช็ดเช็ดไปนะครับ นี่เป็นการถ่ายหนัง สิบหก มม ในปี สองพันสิบสี่ นะครับ หนังเรื่องล่าสมิง นี่ก็เข้ามาในรถแท็กซี่เหมือนเดิมนะครับ เช็ดนะครับ ถูๆนะครับ เช็ดกระจกนะครับ แล้วก็ มองไปที่หมวกครับ เอามือไปแตะที่หมวก ครับ แล้วนี่ก็กลายเป็นพระเอกนะครับ มือของคุณ กรุงศรีวิไลนะครับ หยิบหมวก โชเฟอร์แท็กซี่มาสวมนะครับ แล้วก็ ปัดหน้าปัดตา นี่คือ กรุงศรีวิไลเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับ ห้าสิบสาม ปีที่แล้วนะครับ สมัยที่ เข้าวงการมาเป็นพระเอกใหม่ๆนะครับ ออกรถไปแล้วนะครับ นี่อีกเทคหนึ่งนะครับ คุณ กรุงศรีวิไลก็หยิบหมวกขึ้นมาใส่นะครับ ฟิล์มหนังเรื่องนี้นะครับ ถ่ายทำไว้แล้วแต่ว่าไม่ได้ฉายนะครับ ไม่ทราบว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับ หนังถึงไม่ฉายนะครับ ก็เลยเหลือเป็นฟิล์ม เรียกว่าเป็นฟิล์ม outtake นะครับ เดี๋ยวมาดูฉากต่อเนื่องนะครับ ขับรถแท็กซี่ออกไปนะครับ ฉากต่อเนื่องก็คือ จะไปต่อที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ รถแท็กซี่คุณ กรุงศรีวิไลเข้ามา ผู้โดยสารเรียกครับ จอดให้ขึ้นครับ ภาพด้านหลังนั้นคืออนุสาวรีย์ชัยนะครับ นี่เป็นภาพเมื่อ ห้าสิบสาม ปีที่แล้วนะครับแป๊บผิดคิวครับ มีรถมาจอดขวางครับ ก็เลยไปไม่ได้ อีกเทคหนึ่งครับ คุณ กรุงศรีวิไลขับมาเหมือนเดิมนะครับ ผู้โดยสารเรียกครับ ผู้โดยสารคนเดิมนั่นแหละครับ เรียก ขึ้นไปนั่ง แท็กซี่สมัยก่อนไม่มีมิเตอร์นะครับ บอกว่าไปข้างหน้าไปไหนไม่รู้นะครับ ชี้ไป ก็เห็นอนุสาวรีย์ชัยนะครับ แล้วก็เป็นอีกฉากหนึ่งนะครับ ตรงนี้คือ บริเวณหน้าช่องห้า สนามเป้านะครับ ถนนพหลโยธินนะครับ เห็นไหมครับ สถานีโทรทัศน์ช่องห้าอยู่ด้านหลัง ผู้โดยสารเรียก แท็กซี่ก็จอด คุณกรุงก็รับผู้โดยสารไปนะครับ ผ่านหน้าช่องห้า มุ่งหน้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ อีกฉากหนึ่งนะครับ เรียกแท็กซี่เหมือนเดิมนะครับ ก็ทำให้เห็นช่วงแรกๆของหนังนะครับที่ว่าคุณกรุงนั้นโตมาก็เป็นคนขับรถแท็กซี่นะครับ แล้วก็ เหมือนกับ จะโชว์นะครับว่าขับรถแท็กซี่ก็มีตังค์ได้นะครับดูเงินนะครับ เป็นเงินปลอมนะครับแต่จริงๆเป็นเงินที่ใช้ในการแสดงหนังนะครับ นี่คุณกรุงศรีวิไลครับเมื่อห้าสิบสามปีที่แล้วนะครับจากหนังเรื่อง ล่าสมิงนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกฉากหนึ่งนะครับฉากนี้จะไปถ่ายทำแถวๆหน้าสวนสัตว์ดุสิตนะครับ ข้างๆพระที่นั่งอนันตะนะครับความซ้ายมือคือสวนสัตว์ดุสิตนะครับ คุณกรุงศรีวิไลก็จะขับแท็กซี่มานะครับแล้วก็จะมีเด็กเดินข้ามถนน แล้วตัวเองก็ไปเฉี่ยวนะครับไปเฉี่ยว เฉี่ยวเด็ก แต่ว่าเวลาถ่ายทำนี่นี่เป็นเทคที่เสียนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ลงไปแล้วครับ นี่ ดูครับ เวลาถ่ายชนนะครับ ก็คือ ชน เด็กก็เซเดินกลับมาผู้กำกับสั่งเอาใหม่นะครับ ยังไม่สมจริงนะครับต้องแบบนี้ครับล้มลงไปครับโอ้ยดิ้นครับ คุณกรุงศรีวิไลก็ เฉี่ยวเด็กนะครับเรียกว่าชนเด็กนิดหนึ่งก็รีบมา ดูอาการนะครับแล้วก็รีบอุ้มขึ้นรถแท็กซี่นะครับ ไปส่ง โรงพยาบาลนะครับ นี่ก็คือข้างๆ พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับที่ถ่ายทำ หนังเรื่องนี้นะครับหรือว่าเมื่อ ห้าสิบสาม ปีที่แล้วนะครับ จากฟิล์มหนัง สิบหก มม นะครับวันนี้นำมาฝากครับ